You are my friend ああ、あの日の夢。
ครับ
อุ้ยพัดลม สวัสดีครับ สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง PNKZ Channel นะคะวันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟ
ใช่ อยู่กับเซิร์ฟ MCPE Survival
Thailand
Thailand นะครับ
โอเค อันนี้ก็อยู่กับแอดนะฮะ
แอดครับ แอดเกม ชื่อว่าแอดเกมสุดหล่อนะครับ
โอเค
เอาไปพาทัวร์เนี่ยครับ
แอดเกมพาทัวร์ค่ะ
แอดพาทัวร์หนะครับ พี่เขียนในเขียนพาทัวร์ทัวร์คิมเขียนนี่
พี่ปอเขียนสิ
คิมเขียนมาทัวร์แล้ว
พาทัวร์หน่อย หน่อยค่ะ ให้ผู้ชมได้รู้นะคะว่าตรงไหนเป็นตรงไหนนะคะ พาทัวร์หน่อยค่ะ
นี่ครับอันหน้าเป็น เนี่ยครับข้างหน้าเป็น info ครับ
ไหนก็ได้พี่ปอบอกดิจะไปไหน
ครับ
จะไปไหน
คำว่าทัวร์ครับ
ตามที่ใจต้องการค่ะ ไปตรงไหนก็ได้ค่ะ
ทัวร์ครับทัวร์ทัวร์
ทัวร์ค่ะ ทัวร์ค่ะ ทัวร์ทั้ง map ค่ะ มีอะไรก็ไปหมดพี่ปอเขาเดินกันแล้ว
ไปไหนแล้ว อยู่ไหนอะ
วันนี้แล้ว
ตรงไปเหรอ
ตรงไป
มาพบกับ info ใช่ไหม
นี่ฮะ นี่ info นะคะ เจ พี่เกมเขาบอกนะคะ
นี่ครับกฎของเซิร์ฟครับ
info กดเซิร์ฟอ่านไม่ถึง
ห้ามด่าแอด
เดี๋ยว
ห้ามด่าเซิร์ฟ ห้ามขอยศ เติมเท่านั้น
เท่านั้น อะไรวะ
ห้าม
ห้ามใช้ mod
หรือโปร
อะไรอะ
ห้ามทุบอะไรนะห้ามขอของ
ห้ามทุก
ขอปุ๊บพ่องตาย
ขอปุ๊บ โอ้โห
เถื่อนมากเลยครับ
แอดเถื่อนอะ
OP เป็น300 d tag นะครับ
ทำไมต้องเป็นดีแท็กด้วย
VIP 90 d tag VIP Plus หรือว่า VIP บวก100นะครับ
S V A
S หรือว่า Super VIP ก็คือ150ครับ Staff 50 บาทต่อเดือนนะครับ
ราคา
Super VIP Plus หรือบวก200นะครับ เทพทู300 แอดมิน150 บาทต่อเดือนครับ โพลิส90 บาทต่อเดือน
90 บาทต่อเดือนนะฮะ
นี่อะไรเนี่ย ยศยูทูบเบอร์100 sub พร้อมโปรโมทเซิร์ฟ เทพ PVP ค่าคนใน PVP 50 คนหนึ่งวัน
โอเคนะฮะ เราก็ต้องได้100ในไวๆนะฮะ พี่ปอเขากำลังต่อรองฮะ เอ้ย ตรงนี้ ไปต่อเลย ไปต่อเลย เย้เย้เย้แอดเกมหายอ้าว
เอาเกมไปไหนแล้ว
แอดหาย
ไม่เป็นไรครับเราก็เดินไปอย่างเงี้ยนะครับ
นี่ shop เลยเหรอ
shop อยู่นะ
ไวไปแล้ว
นี่ครับ shop อยู่นี่ครับ shop อยู่นี่
shop อยู่ทางโน้น
ตามมาเลยครับตามมาเลยครับ
ตามอะไรหนูเดินมาก่อนพี่ปออีก
นี่นะครับ shop ก็มีขายพวก
ชอลอลออบ
อาหารแร่เพชรแล้วก็ พวกของต่างๆ
แร่ต่างๆ
อันนี้อะไรอ๋อ
ซีสของที่ใช้ในชีวิตประจำวันชุดกงชุดเกาะ
อันนี้คือขายนะครับ โอ้ นี่ครับอุปกรณ์สร้างบ้านเขาก็มีขายนะครับ
มีขายหมดนะฮะของที่เกือบจะโดนแบนก็มีขายนะคะ อย่างเช่นเบสนะฮะ
เบส
เตียงไง
เบสมันไม่โดนแบนไม่ใช่เหรอครับ
บางเซิร์ฟมันจะไปโดนแบนไงแต่เซิร์ฟนี้น่าจะไม่แบน
นี่ครับนี่ครับซื้อของครับ
ซื้อของแต่ละอย่างแต่ละอย่าง แอดเขาก็ไปไหนของเขาอีกแล้ว
นี่แอดอยู่นี่
แอดหายเอา
แอดอยู่ข้างหลัง
รู้สึกแอดเดินแล้วเห็นเหมือนเป็นเพชรเลย
แอดถือ แอดไปแล้วขิม
แอดไปแล้วเราก็ต้องตามแอดไป
แอดชอบตัดอ่ะเราจะไม่เดินตัดขิมเราจะเดินตรง จำไว้เร็ววิ่งมา
แอดตัดเราก็ตัดนะเมื่อ
เราไม่ตัดครับเราก็จะวิ่งตรงๆนี่ครับ
กี้หนูว่าตัด
นี่ name แอดมินนะครับนี่แอดมินมีใครบ้างครับเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วครับ
เราจะมาแนะนำแอดมินกันนะ
ไอผู้ช่วยตรงนี้มัน bug นะครับมันคือ skin bug ครับ
skin bug มันเป็น skin ถูกแล้วถ้าของหนูมันเป็น skin พี่เกม
ผู้ช่วยเรื่องอันนี้นะครับ
อันนี้ผู้ช่วยเรื่องอะไรอะ
นี่คือผู้ช่วยสร้างสรรค์อะไรสักอย่างนี่นะครับไปเลยครับ
ผู้ช่วยสร้างฮะชื่อกามั้งนะ
เนฟมาร์กหน้าครับนี่ครับ
ถ้าคิดไม่ผิด
เจ้าของเซิร์ฟนะครับ
ฮะ
ชื่อเกมสุดหล่อนะครับคือชื่อเกมเฉยๆแล้วครับอายุ12 ปีนะครับ
คนต่อไปทางนี้
นี่ครับรองไหน นี่ครับ รองเจ้าของเซิร์ฟ ชื่อพี่เฟรมนะครับสุดหล่อ เฟรมเกม200แล้วก็รองเจ้าของเซิร์ฟอีกคนหนึ่งชื่อเซนนะครับเซนหรือเซน
สายย่อ
เซนสายย่อนะครับ รองอีกครับรองเจ้าของเซิร์ฟชื่อเตยสุดสวยนะครับเขาอายุ9 ขวบครับ9 ปี
เนี่ยแอดมินชื่อนี้สุดหล่อฉายานักฆ่าแห่งจักรวาล
ชื่อนี้สุดหล่อฉายานักฆ่า ฝั่งนี้ก็ชื่อแอดมินชื่อคิวฉายาเก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะ
ไม่กลัวกลัวมาเยอะโอ้โห แล้วเจ้าของเซิร์ฟชื่อแบทเกียนแตก
นี่ครับ ผ่านแล้วครับไปครับต่อไปเลย ไปแล้วครับ แอดพาทัวร์นี่แอดสายแว่นนะครับเราจะวิ่งตัดเหมือนแอดแล้วครับ
ใส่แว่น
เกมวิ่งสายแว่นครับ นี่ warp นะครับ มี warp อะไรบ้างครับคุณเกมครับ
มีวับอะไรมั่ง
ถามไปเขาก็พูดตอบไม่ได้อยู่เลยอะ
แอดใส่แว่น
นี่ครับ นี่ครับ warp หาเงินนะครับ
หาเง
แล้วก็มี warp PVP
ิ น PVP แล้วก็
มา
มาพวก
ไป home zone กันนะครับ
โอเค ไป home zone ตีพี่เกมหนึ่งทีก็จะมา home zone ได้นะฮะ
แล้วเกมไปไหนแล้วครับอ๋อไอเกมมาแล้วครับ
อ๋อนี่ไงคะ
นี่นะนี่คือส่วนของ home zone นะครับ
home zone บ้านของแต่ละคนนะครับ
นี่ครับ
มาเช่าบ้านหลังนี้ที่สุดแล้วนะฮะ
จะสร้างอะไรก็ได้ครับ
บ้านของ
บ้านหลังนี้ครับ ตามผมมาครับ ตามผมมาตามผมมา
น้องเตย กำลังแหลกค่ะ เลยตามไม่ได้ค่ะ
ตามผมมาครับ
โอ้โอเค ไปได้ละ
นี่ครับบ้านหลังนี้ครับ มันจะมีจุดเด่นนะครับ ห้ามทุบนะครับ โดนแบนนะครับ บ้านนี้จะมีจุดเด่นคือจะแจกเซิร์ฟนะครับ
เข้ามาได้เลยนะฮะ
เขาแจกเซิร์ฟเนี่ย
ห้ามขโมยของนะ
lucky wall ครับ ห้ามขโมยของนะครับ Hypixel นะครับ bug เลยอ่ะ
สูบตบเองแหละ
เอเวอร์เตอร์
ก็จะเป็น
แบ็กวอล
พวกแจกเซิร์ฟ
ไปเถอะครับ
อะไรต่างๆ นานา lucky wall ก็มีนะคะ
ไปกับ spawn ครับ
กับ spawn วิ่งอีกแล้วเหรอ จะวิ่งไปไหนอ่ะ เมื่อย
ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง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 
กินก่อน
กลายเป็นคนสายแว้นละงอแว้นแว้นแว้นแว้
เกมมายังเกม
น ไม่เห็นนะ
ไหนเกมอยู่นั่น
ไหนวะ
ไปตี กับ spawn ครับ
ตีพี่เกมหนึ่งทีก็จะกลับ spawn ได้เหมือนเดิมนะคะ
ใช่ครับ การพาทัวร์แล้วก็ไป PVP กันต่อเลยครับ ลองไปดูวี
ไป PVP
แป๊บนึงเกม
เลยเหรอ PVP อยู่ด้านไหนวะ อันนั้น S อันนั้นขอน อันนั้นไม่ใช่
นี่ warp อยู่นี่เห็น นี่
ว้าวอยู่ข้างหลังใช่ไหม โดน TP มาวาบ
อยู่ตรงไหนอะ
พี่ปอมาเร็ว
อยู่ไหนอะขิมอะ
ก็แอดเขา TP หนูมานี่ไง
อ๋อพี่โดนดึงละ
TP ผิดไง
ดึงแล้วโดนดึงแล้ว
ดึงผิดไง ดึงผิดคนไง
โอ้ยโอ้ยแหลกแหลก ขิมอยู่ตรงไหนอะ
อยู่นี่
อยู่ PVP แล้วใช่ไหม จุก โอ้เราก็อยู่ PVP กันแล้วนะครับ PVP ก็หน้าตาแบบนี้ครับ ที่หลบมัน หาที่หลบได้ยากมากเลยครับ
แอดเขาถามว่า
มันมีชอบพวกชอบเป็น
อ๋อแอดเขางงแล้วมีสองคนไง ก็หารู้ทั้งสองคนไหนแอดเขียนแค่นั้นเป็นใครเขาจะไปได้ล่ะ
อ๋อ
ถ้าจะ TP พี่ปอให้เขียนว่า ฮารุ haru_k แต่ถ้าจะ TP เราให้เขียนฮารุ_z
เวฟ
ก็จะเรียกกันไปเรียกกันมาแล้วเราก็ดูเขาเรียกกัน นะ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 
ไปครับไปหาเงิน
ทำไมเจ้าของเซิร์ฟไม่เป็นสีแดงอะ เอ๊ะทำไมไม่เป็นสีเขียวอะ โอ้ยพี่ปอ
นี่ครับ ไปกับสปาวกันครับ
ทับ spawn เพื่อกลับ spawn ใช่ไหม
ใช่
โอเคอยู่ทางไหนอ่ะ อันนี้ shop name admin
มาแล้วครับ มาครับ นี่ครับเรากัน
wall info wall
ไป ไม่ใช่วาร์ปกิน นี่แม่มิน
ฮะ
เราจะไปนี่นะครับ
ไปทำไม name admin ฮะ ไปทำไม name admin อึกอึกเราจะอิสาก่อน
ไม่ครับ ก็จบลง เท่านี้นะครับ ขอให้มาเล่นเซิร์ฟนี้กันเยอะๆนะครับ
เล่นเซิร์ฟนี้กันเยอะแล้วนะ
ครับ
บ๊ายบาย